สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับอยู่กับเก่ง PC Gamer และนี่คือการจำลองแมตช์การแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคมครับคู่นี้เป็นคู่สำคัญมากครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับลิเวอร์พูลครับคู่นี้จะแข่งขันกันจริงๆนะครับเวลา 23:20 น.ครับก็ถ่ายทอดสดกันทางช่อง PPTV HD 36 นะครับเดี๋ยวก็ รอรับชมกันได้ครับถ้ามันดึกมากก็มารับชมกันผ่านทาง channel เก่ง PC Gamer กันได้นะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับว่าคู่นี้ให้ AI เขาดวลกันเองครับว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับลิเวอร์พูลครับผมเก่ง PC Gamer ก็ยังฝึกพากย์ฝึกบรรยายเกมฟุตบอลผ่านเกม FIFA 17 แล้วก็ PES 2017 PES 2016 เช่นเคยนะครับเดี๋ยวลองซ้อมยิงดูว่าจะยิงชนคานได้หรือเปล่าครับเริ่มแม่นยำขึ้นแล้วครับยังอยู่ในช่วงของการหัดเล่นอยู่นะฮะซื้อมา <laughs> นี่โอเคครับ ไปกันเลย ปึ๊บชนคาน สวัสดีครับขอนำทุกท่านมากันที่สนามอิทิฮัดสเตเดียมครับบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้พวกเขาต้อนรับการเยือนของลิเวอร์พูลครับ แต่ว่าคะแนนตอนนี้ระหว่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ยห่างกันแค่แต้มเดียวนะครับเพราะว่าตารางคะแนนตอนนี้แมนซิตี้อยู่ที่3ครับก็มีทั้งหมดนะครับอยู่ที่56แต้มครับส่วนลิเวอร์พูลอยู่ที่4ครับมีทั้งหมด55แต้มลิเวอร์พูลแข่งมากกว่า1นัดนะครับเกมนี้สำคัญมากถ้าลิเวอร์พูลเอาชนะได้ก็จะทำแต้มแซงเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นไปอยู่ลำดับที่3นะครับแต่ก็จะมีการแข่งที่มากกว่า1นัดนี่ครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็เพิ่ง พาแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาครับพ่ายกับโมนาโกมานะครับในเกมล่าสุดของพวกเขาครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยผลงานล่าสุดในลีกพวกเขาเอาชนะเบอร์ลี่มา2-1ครับจากประตูชัยของเอเบรชานครับวันนี้จัดชุดใหญ่ลง สู้กันทั้ง2ทีมนะครับทั้งคล็อปแล้วก็เป๊ป กวาร์ดิโอล่า ก็เป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำวันอาทิตย์ครับรอชมกันได้เวลา 23:20 น.ครับทางช่อง PPTV HD ครับถ้าดึกมากก็มารับชมกันผ่านทาง channel เก่ง PC Gamer กันก่อนนะครับผม ถ้าของจริงก็5ทุ่มบ้านเราเวลาประเทศอังกฤษก็ประมาณ4โมง5โมงนะครับมันก็จะเป็นช่วงกลางวันอยู่นะครับช่วง4โมง5โมงเย็นนะครับ นี่ครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าคือเขาก็ไม่ท้อครับในการที่จะ นำแมนซิตี้ประสบความสำเร็จให้ได้ครับแต่ว่าในรายการใหญ่เนี่ยพวกเขาพลาดไปแล้วครับหลังจากที่ไปพ่ายต่อโมนาโกมาครับ ตอนนี้นักเตะทั้งสองทีมก็รวบรวมสมาธิ เกมนี้สำคัญครับ นี่เควิน เดอบรอยน์ก็ต้องชี้มาบอกให้เพื่อนตั้งใจนะครับเกมนี้ แผงของแมนซิตี้วันนี้ยืนในระบบ 4-1-4-1 นะครับ กองกลางตัวรับวันนี้เป็นแฟร์นันดินโญ่ครับต้องดวลกับเอมเรชานนะครับ
The referee for today's game is Andre Martin.
รายชื่อไม่ขึ้นแถบมาก็เดี๋ยวเราจะพากระหว่างที่เกมคู่นี้เริ่มเลยนะครับอันนี้
Attended Etihad Stadium.
ก็ AI เขาสู้กันเองครับผมเป็นแค่เพียงผู้พากย์เท่านั้นครับผู้ตัดสินนี้เป็นอันเดรมาริเนอร์ครับ
Enjoy the game.
ทำการตัดสินคู่ระหว่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลครับเกมกำลังจะเริ่มแล้วที่ อิทัสสเตเดียมครับนี่ครับโรเบโต ฟิร์มิโน กลับมาช่วยทีมได้ครับวันนี้ยืนสามประสานทั้งคูดินโญ่ฟิร์มิโนแล้วก็ซาดิโอมาเน่ครับเกมเริ่มแล้วลิเวอร์พูลได้เกียร์เริ่มเกมก่อนมาในชุดเหย้าสีแดงของลิเวอร์พูลแต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเยือนนะครับบุกจากขวาไปซ้าย แมนซิตี้มาในชุดสีฟ้าของพวกเขาเป็นชุดเหย้ามาเน่ซาดิโอมาเน่ลากหลบ2มาผ่านดูซิวามาแล้วจี้ให้สั้นๆที่ฟิร์มิโนไหมติด แก้ไขได้ครับแมนซิตี้มาที่ซาเน่ แม่มีมาเน่กับซาเน่นะเรียกชื่อนี้วันนี้ต้องอยู่ฝั่งเดียวกันด้วยครับทั้งซาดิโอมาเน่แล้วก็ เรรอยซาเน่นะครับ แมนซิตี้ทุ่มที่แกลกิชีวางข้ามฟากมาไกลครับมีราฮิมสลิงดวลกับวินเนอร์ลิเวอร์พูลเก็บได้ คือทีมกำลังคึกนะครับลิเวอร์พูล กูดิโยย้อนกลับมาครับเชลมาติฟลาลาน่าบนเร็วที่เอเวอร์ชัน ให้ทางซ้ายเติมมาแล้วกูดินโยแล้วดูเปิดช่องแม้จะเลี้ยงเข้าไปเองครับไม่ผ่าน ราฮิมสลิงมาช่วยบล็อกกับบอลอยู่ที่โอตามิดี้ย้อนกลับมาถึงคาบาเยโร่วางยาวขึ้นมา ตรงกลางเก็บได้ไม่มีใครครับกองหน้าวันนี้มีกูนาเกโร่อยู่คนเดียวครับมาติฟให้สั้นๆที่เอ็มเรชัน ไปที่บานาดุมมาแล้วครับฟิมิโนโรเบโตฟิมิโนแตะสั้นๆพยายามจะให้เร็วที่ลาลาน่าครับเสียบอลไปกาบาเยโร่แก้ไขมาทางขวาครับที่ซาบาเลต้า มันอยู่ที่เฟร์นันดินโญ อาเกโร่ กับเข้าบีบแย่งแหมเดบรอย วันนี้ขึ้นเกมเร็วไปได้ครับพวกของแมนซิตี้เอาไปเสียบอลตรงกลางให้กับวันเดอร์ดุมล็อกมาจังหวะนี้ให้ที่โรเบโตฟิมิโนจะพลิกไม่ผ่านโอตาเมนดี้ จังหวะสุดท้ายยังเจาะไม่ได้ครับลิเวอร์พูลซาเน่เรรอยซาเน่ติดมาเน่ <laughs> สองเน่อยู่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวขลายหยอดข้ามมาแล้วโอ้โห เลยมาถึงเอามงมา หน้ากรอบคือตัวเองแม่ เกือบสกัดไม่ดีครับอย่างดีที่มีราฮิมสลิงมาช่วยซิบาให้ไปทางซ้ายซาเน่จะเร่งแหมไม่ขึ้นเร็วครับ แผนวันนี้ใส่ตัวรุกมาทั้งเดบรอยซันนี่ซิลบาแล้วก็อาเกโรสเตอริงนะครับ5ตัวเล่นในแดนหน้าครับฝั่งของแมนซิตี้ ซาเน่ย้อนกลับมาเสียให้กับไวนาดุมแล้วทางขวาดูครับซาโดมาเน่ดวลกับโอตาเมดี้จี้มาแล้วซาเน่มาเข้าซ้ายยังยิงไม่ได้มากอกเขตล็อกมาแล้วเปิดมาโอ้โหพุ่งงงผิดมาเกือบโดนจังหวะพุ่งงงเข้าไปครับโอ้ลิเวอร์พูลดูบือหวากว่าเลยครับช่วงนี้ ซาโดมาเน่เก็บได้ให้สั้นๆที่ไวนาดุมแล้วจริงไกล กับบาเยโร่ขวาได้แล้วเปิดเร็วทันที โอ้ครับลิเวอร์พูลดูดีกว่านะครับเริ่มมา20นาทีซาเน่พักอกแล้วล้ำหน้าไปก่อนครับจังหวะนี้ จังหวะเติมขึ้นมาเนี่ย ลิเวอร์พูลก็เช็คไว้แล้วครับ23นาทียังเสมอกันอยู่ 0-0 ครับคู่นี้แข่งขันกันจริงๆนะครับเวลา 23:20 น.ครับถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV HD 36 นะครับก็มาดึกมากก็มารับชมกันผ่านทางช่องของเรากันก่อนครับทั้งแฟนๆแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูล มีข้อผิดพลาดประการใดที่เกิดขึ้นผมก็ต้องขออภัยแฟนๆทั้ง2ทีมด้วยนะครับอันนี้ก็ฝึกพากย์ฝึกบรรยายฟุตบอลนะครับผ่านเกม FIFA 17ครับอลิซาดาโกลาลอฟให้ที่กิวชี่มาที่แฟร์นันดิโญเปิดยาวขึ้นมา แมนซิตี้ยังตั้งเกมไม่ได้ครับข้างหน้ามีทิ้งอาเกโรไว้คนเดียวเสียให้กับลิเวอร์พูล ลาลาน่าดึงช้าโกดินโญ เรียงมาทางริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วให้ตรงกลางมีเฟมิโน่ครับเฟมิโน่ล็อกเข้าขวายังผ่านเดบรอยไปได้ล็อกมาที่ซาเน่ จังหวะสุดท้าย โอกาสลิเวอร์พูลค่อยๆเจาะเข้าไปครับเสียบอลอีกแล้วครับแมนซิตี้แล้วก็ ไปฟาวล์ซะก่อนครับจังหวะนี้ อันนี้ก็พักดื่มน้ำนะครับเมื่อสักครู่ วางยาวขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมง ได้เติมมาลุ้นเหมือนกันครับจังหวะมงของปาบูสวาเลต้า เควินเดบรอยครับจะเปิด ลูกเตะมุมจังหวะนี้ นะครับได้ลุ้นครั้งแรกของแมนซิตี้นาทีที่32เปิดเสาแรกขึ้นมงโอ้โหแม่ติด โอ้ซิบงมิโยเล่ครับล้มตัวตะคุบไว้ได้จังหวะมงไว้เสาแรกของดาวิดซิบา ลูกเปิดของเควินเดบรอยครับลิเวอร์พูลขึ้นมาซาเน่จังหวะกระชากครับ ดวลกับแกลกิชี่ซาเน่หยอดมาแล้วขึ้นมงโอ้โหจังหวะมงของเอ้า อย่างไรครับโอ้โหวิลเลียมกูดินโญ่ไปขึ้นมงแล้วจังหวะนี้ลิเวอร์พูลได้ฟาวล์ครับ เกิดอะไรขึ้นครับภาพช้าแบบนี้มันดูได้ยากนะครับ พอมีจังหวะ ได้ลอยตัวขึ้นมงอ้าวเสียจุดโทษครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วลิเวอร์พูล ได้ลุ้นประตูขึ้นนำจากเฟลิเป้กูดินโญ่แล้วครับนาทีที่35กูดินโญ่ดวลกับบิลลี่กับบาเยโร่แล้วกูดินโญ่ยิงโอ้โห 1-0 เลยครับเฉียบขาดครับ ยืนขาตายครับบิลลี่กับบาเยโร่ ดูกูดินโญ่วิ่งไปดีใจ คือแฟนๆมาน้อยแต่ว่าเจ้าตัวก็ลอยตัวดูครับแม่ไปเหยียบที่ป้ายโฆษณาครับแล้วก็ขึ้นนำ 1-0 ครับลิเวอร์พูลจากจุดโทษของ ฟิลิเป้กูดินโญ่ ซัดด้วยดูครับวิ่งมามีขยับหลอกแล้วก็โอ้โหยิงอย่างนี้ก็ <laughs> กับบาเยโร่ไหมยืนนิ่งเลยครับขาตายครับมันก็เดาใจผิดแล้วครับดูเป๊ป กวาร์ดิโอลาเซ็งโดนประตูนี้ในบ้านคือถ้าย้อนกลับไปดูสถิติย้อนหลังของทางแมนซิตี้และก็ลิเวอร์พูลเนี่ยถ้านับเฉพาะปี 2016 นะครับก็คือฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ 2 มีนาคมเนี่ยคือลิเวอร์พูลถล่มแมนซิตี้มา 3-0 ครับ เกมนั้นลิเวอร์พูลก็เล่นในบ้านแล้วก็
For Liverpool,
เกมที่ 2 นี่ก็
number 10,
วันที่ 31 ธันวาคมปี
Coutinho.
2016 นะครับลิเวอร์พูลก็เอาชนะไปได้1-0 ครับ ก็วิเคราะห์ย้อนหลังนี่2นัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยลิเวอร์พูลชนะได้หมดเลยนะครับต้องมาดูว่าวันนี้ ของจริงก็จะเป็นอย่างไรนะครับบอลอยู่ที่อาเกโร อยู่เขาคนเดียวครับให้มาที่ดาวิดซิบาต้องผ่านติดละหน้าแล้วเอมเรชานเป็นฮีโร่ของเกมที่แล้วให้กับลิเวอร์พูลครับในเกมที่ชนะเบอร์ลี่มา 2-1 กูดิโญ ฟิลิเป้กูดิโญ ย้อนกลับมามิเนอร์ยังไม่ให้บอลออกครับทุ่มเทมากเอมเรชาน ไปที่โรเบโตฟิร์มิโน คือพวกเขาก็รัดกลุ่มมาแล้วทางซ้ายเจาะมาแล้วเปิดด้วยซ้าย บอลล้นออกไปเยอะครับเปิดไม่โดนไม่เต็มเท้าครับ นี่ครับจังหวะมีโอกาสได้ยิงของฟิลิเป้โกดิโญนี้2ครั้งแล้วก็เป็น1ประตูครับนี่ซัดจุดโทษได้เด็ดขาดมาก คือบางคนเข้าใจว่าถ้ายิงตรงกลางเนี่ยจะได้ลุ้นประตูครับแต่ว่ากูดิโญเอาชัวร์ไว้ก่อน 1-0 ครับ42 นาทีลิเวอร์พูลบุกมานำแมนซิตี้ถึงถิ่นอิทิฮัดสเตเดียมครับ เรดอยซันเน่ บุกไม่ขึ้นแล้วครับแมนซิตี้ลิเวอร์พูลได้ลุยต่อ ซาดิโอมาเน่ ตรงกลางลาดาน่าหยอดข้ามมาทางซ้ายดูกูดินโญ
Referee has indicated of 3 minutes.
พยายาม speed จะเก็บบอลให้ได้ครับมันก็ล้นไปเยอะแล้วครับ คือก็ความคิดดีครับแต่ว่าเช็คล้ำหน้าไปแล้วครับจังหวะนี้ล้ำหน้าไปด้วย เปิดขึ้นมาครับโอตาเมดี้มงลิเวอร์พูลคือแมนซิตี้ยังขึ้นเกมพวกเขาไม่ได้ครับวันนี้ ปัญหาอย่างมากครับโอกาสที่ จะเจาะเข้าถึงแนวกรอบเขตโทษของลิเวอร์พูลยังมองไม่เห็นครับแต่ว่าจังหวะนี้เดอบรอยมาแล้วมาติฟเคลียร์ไปเลยครับ โอ้เลยก็จบครึ่งแรกครับเป็นลิเวอร์พูลที่บุกมานำแมนซิตี้อยู่1-0ครับจากลูกจุดโทษของฟิลิเป้ กูตินโญ่ครับ นาทีที่32นะครับลิเวอร์พูลนำก่อนแล้ว 1-0 โอ้เป็นนาทีที่36นะครับขออภัยด้วย เดี๋ยวมาดูครับว่า น่าจะมีช็อตที่ยิงจุดโทษให้ดูนะครับคือมันก็ไม่มีภาพช้าให้ดูว่าลิเวอร์พูลได้จุดโทษได้อย่างไรครับ นี่ก็อาจจะเป็นในส่วนที่เกมยังไม่ได้เพิ่มโหมดตรงนี้ให้เราลงไปนะครับแต่ว่ามันก็มีการฟาวล์เกิดขึ้นจริงๆนะครับนี่ครับจังหวะได้ลุ้นมงประตูของตีสะบัดแล้วครับ โอ้น่าจะได้ประตูครับจังหวะโหม่งของคุณอาเกโร่แต่ว่าไปติดเซฟของซิมงโยเล่แล้วก็เป็นจุดโทษของลิเวอร์พูลครับ ซัดด้วยขวาของฟิลิเป้โกดินโญ่ฮะบิลลี่กาบาเยโร่นี่คือ ที่ขาตายนี่คือเขาเดาทางผิดแล้วนะครับมันก็พุ่งไม่ไปนะครับ แล้วก็จบครึ่งแรกลิเวอร์พูลบุกมานำ1-0ครับ เดี๋ยวรับชมกันต่อในอีก45นาทีของครึ่งเวลาหลังครับผม ก็ยังไม่มีการรายงานการเปลี่ยนตัวของทั้ง2ทีมนะครับในครึ่งหลัง เริ่มเกมครับแมนซิตี้ได้เขียวเริ่มเกม ต้องลุยเลยครับฝั่งเจ้าบ้านซิบา เดบรอยมาที่เฟร์นันดิโญ เดบรอย ดูเลี้ยงไม่ผ่านเลยครับวันนี้ ดูดื้อๆไปเลยครับแล้วมาทางนี้โอ้โหสปีดของไวนาดุมถึงก่อนแล้วจังหวะนี้เล่นจิ้งเข้ามาแล้วเปิด <laughs> ไม่ยิงเอง โอ้แม่ คือก็ยังดูเน้นเอาชัวร์ครับลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปมาต่อครับนาธาเนียลไคลน์ให้ที่ โรเบโตฟิมิโน ไม่ผ่านแฟร์นันดิโญ แต่การจ่ายบอลแม่นยำในเกมนี้นี่เป็นของ ดาวิดซิบานะครับ ขึ้นกันมาถึงกาบาเยโร่ขวดยาวขึ้นมา ตรงกลางขึ้นโมงแย่งกันซาเน่ให้กับ ฟิมิโนแย่งกับเฟร์นันดิโญแม่ แข็งแกร่งครับเอาบอลมาคืนได้แมนซิตี้ อาเกโรดิดเร็วไม่ถึงเควินเดบรอยมาติฟดันขึ้นสูงครับให้ไปทางซ้ายคูดิโย ย้อนกลับมาลาลาน่า หายไม่ได้ก็วนไปวนมายังเรียกฟาวได้
Substitution for Liverpool
ก็มีสัญญาณเปลี่ยนตัว มาแล้วฝั่งของลิเวอร์พูลครับ
coming off the pitch. Number 23,
เอมเรชานครับไปพักแล้ว
Coming onto the pitch,
ส่งชาเดนเฮนเดอร์สันลงมาแทนครับเอมเรชาน
14, Jordan Henderson.
ต้องดูว่าเป๊ปกอริล่าจะปรับทัพไหมครับยังไม่เปลี่ยนใครด้วยฝั่งของแมนซิตี้มาก่อนครับลิเวอร์พูลคนนี้ตามแท็กติกครับชาเดนเฮนเดอร์สัน จริงๆนี่ก็ยังไม่ฟิตเต็มที่นะครับสำหรับชอร์แดนเฮนเดอร์สัน ก็มีการบาดเจ็บรบกวนอยู่ครับ ไอ้สั้นๆกูดินโย มาที่ไวนาดุมเลี้ยงไปแล้วให้มาลาลาน่าโอ้โหยิงผิดมา พยายามจะยิงปั่นครับไป ยิงผิดจังหวะซะงั้นครับลาลาน่าโอ้โหลิเวอร์พูลยังขึงอยู่นะครับ เกิดอะไรขึ้นกับแมนซิตี้ครับพวกเขาดูล้าๆจากเกมกับโมนาโกหรือเปล่าครับ วันนี้ไม่มีเกมรุกที่ร้อนแรงมาแต่จังหวะสวนกลับมาอาเกโร่เอาครับทางขวาว่างอาเกโร่ให้มาแล้วซีบาหลุดโอ้ยเป็นเรรอยซาเน่แล้วยิงโอ้โห
Substitution for
ไม่ล้ำหน้าเลยครับจังหวะหลุดมาของเรรอยซาเน่ครับแล้วก็ซัด ดูจังหวะที่ให้คือ คุณแทงนี่ครับไม่ล้ำหน้าเลยครับโอ้ล้ำหน้าครับแหมจังหวะนี้
Number 42,
โอ้สินรอให้ยิงบอลแล้วก็เป่าจังหวะล้ำหน้าครับมาเลยครับจังหวะนี้ยาย่าโตเร่แก้เกมครับเป๊ปกริล่า ลงมาแทนเฟร์นันดินโญ่ครับยาย่าโตเร่ โอ้ครับ จังหวะเมื่อสักครู่นี้ถ้าไม่ล้ำหน้าก็ยิงไปติดเซฟของซิบงวิโยเล่ครับเปลี่ยนอีกหนึ่งคนครับลิเวอร์พูล
Substitution for Liverpool on the pitch. Gino
จอร์จิโนไวนาดุมครับ
to be replaced by
เปลี่ยนเป็นลูคัสเซวาลงมาแทนแล้วครับ
number 20, Lucas.
ก็ตามแท็กติกของเจอร์เก้นคล็อปนะครับ ลูคัสเซวาลงมาแล้ว โอ้นำอยู่ 1-0 ครับรูปเกมแมนซิตี้ยังไม่ดีขึ้นแต่ว่าต้องมาดูจังหวะนี้ครับยายาโตเร่ลงมาแทนเฟร์นันดินโญ่แล้ว เกมน่าจะ ดียิ่งขึ้นครับแต่ว่าลิเวอร์พูลทำเกมขึ้นมาแล้วทางขวาซาเน่โยกเข้าซ้ายซาเน่วนเข้าขวาแล้วก็ยิงโอ้โหกาบาเยโร่ครับ
Substitution
อุ้ยปัดไว้ได้ครับเกือบโดนประตูที่2แมนซิตี้ โอ้จังหวะที่ซาเน่พลิกหนีแกกุชี่มาแล้วก็ยิงเร็วครับต้องชมปิดเสาแรกของกาบาเยโร่ยังไม่นำ
Into the pitch.
2-0 กับลิเวอร์พูลมาครับเปลี่ยนแล้ว เรลอยซันเน่ออกครับแล้วก็ส่งโนริโต้ลงมาครับ ส่งตัวรุกลงมาวันนี้เล่นไม่ออกครับเรลอยซันเน่ของฝั่งแมนซิตี้ ลิเวอร์พูลได้ลุ้นจังหวะเตะมุมครับเฟลิเป้โกดินโย เปิดเสาแรกแล้วขึ้นโหม่งโอ้โห 2-0 ครับเทอร์มาติฟเรียบร้อยครับลิเวอร์พูล โอ้ลูกโขกของเจอมาติฟครับ ต้องชมคนเปิดด้วยครับแม่นเหลือเกินครับเฟลิเป้โกดินโยลิเวอร์พูลบุกมานำ 2-0 แล้วครับถึงถิ่นอีทิฮัดสเตเดียม ต้องเรียนอย่างนี้ว่าทำคลิปทีไรเนี่ยสกอร์มันชอบตรงข้ามแต่ว่า ลิเวอร์พูลในคลิปเนี่ยถ้าลิเวอร์พูลชนะของจริงก็จะชนะด้วยนะครับอันนี้ก็บอกใบ้ๆเฉยๆว่าทำคลิปแล้วมันเป็นยังไงนะครับแต่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีในของจริงนะครับค่ำคืนวันนี้ครับ วันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคมนะครับเวลา 23:20 น.โอ้ประตูมงสวยของเจอมาติฟครับเป็นแอสซิสต์1ของกูตินโญ่แล้วก็1ประตูของเขาในเกมนี้แล้วก็ส่งให้คนนี้ครับยิงประตูที่2ไปครับนาทีที่65ลิเวอร์พูลขึ้นนำ 2-0 แล้ว คือแมนซิตี้นี่ยิ่งเล่นยิ่งเกมไม่ดีขึ้นเลยนะครับเปลี่ยนตัวลงมาแล้วครับทั้งยายาโตเร่ทั้งโนริโต้
Goal for Liverpool.
ครับ 2-0 ครับ
22,
65 นาที
Joel Matip.
โตเร่ให้มาที่ ดาวิดซิบากลับมาที่อาเกโรต้องเร่งเกมครับเดบรอยทางขวาเติมแล้วเซอร์ลิงดีดมาที่เดบรอยต้องขึ้นเกมมาเซอร์ลิงครับขึ้นมาแล้วเปิดยาวมาโอ้ยเลยมาหมดเลยครับลูคัสเซว่าต้องเตะทิ้งไปเลย แต่เอาชัวร์ไว้ก่อนครับ คนที่เครียดนี่ที่อยู่ข้างเจคคอปต้องเป็นใครไม่ได้ครับนอกจากเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับแต่ถ้าแพ้เกมนี้นี่ก็ถือว่าเขาเป็น มีสถิติที่ย่ำแย่ในการเล่นกับลิเวอร์พูลนะครับ มาต่อที่เดบรอยให้มาเอากันจังหวะนี้วิการสเตอร์ลิงจิงติด super save ของซิบงยูเล่เอาครับซิบาวิการสัมปั่นด้วยขวาติดอีกแล้วโอ้โหรับเล่นมาช่วยไม่ได้เดบรอยวนมาแล้วจิงด้วยซ้ายติดล็อก ดูช่วยกันป้องกันครับลิเวอร์พูลโอ้จังหวะโถมาของแมนซิตี้ได้ลุ้นเหมือนกันแกกุชี่ตีมาแล้วซาบาเลต้ามาทางซ้ายเอาครับ โนริโตเหลียงจีเข้าไหนเปิดมาอย่างนี้เรามิโยเล่ โอ้โห super save ของมิโยเล่นี่ช่วยลิเวอร์พูลไม่ให้เสียประตูแรกนะครับ ยังนำอยู่ 2-0 ครับสกอร์นี้ลิเวอร์พูลก็อุ่นใจได้แต่ถ้าเสียอีก1ประตูนี่โมเมนตัมอาจจะเปลี่ยนก็ได้ครับซาบาเลต้าขึ้นมาซิบ้า เกมรุกมาเร่งในช่วง15นาทีสุดท้ายดีดมาทางซ้ายนูริโต้แรงยังดีอยู่จีนเดียวขายแล้วเปิดพุ่งมา เก็บมา ถึงแอนเดอร์สันลิเวอร์พูลยังดีครับแก้ไขได้มานี่ มานี่มานี่มานี่ เกือบช้า เปิดยาวขึ้นมาทิ้งไข่ไว้เอนเดอร์สันยายาโตเร่เก็บได้วางยาวมาที่โนริโต้ติดนาธาเนียลคลายครับ ลาน่าเกมแรกกันแล้ว10นาทีสุดท้าย มาเน่ซาดิโอมาเน่ดีดสั้นๆที่ลูคัสเซวาจ่ายแล้วความเร็วของมาเน่ดูเบียดแย่งกับไกอากุชิ กีชีเสียให้กับมาเน่แตะมาแล้วเปิดเร็วมาถึงแบบนี้มงโอ้โห แม่เอ้าสกัดมาไม่ดีโอ้ครับแมนซิตี้ เร่งนะครับเดบรอยมาที่ซิบาทางซ้ายเติมไม่ให้บนตรงล่าง โตเร่ ขึ้นเกมไม่ได้ครับลิเวอร์พูลแพ้เกมรับแล้วเดบรอยวางยาวมาที่แกกุชิเก็บได้ให้สั้นๆที่โดริโต้ดึงหลอกจังหวะนี้อาเกโรอยู่ตรงกลางโนริโต้จะไปเองฝืนแล้วเสียฟรีคิกครับลิเวอร์พูล
Substitution for Liverpool.
จังหวะเข้าตัดเกมครับดูไปจับมือมีแม่มีสะบัดไม่พอใจด้วยโอ้โหและลิเวอร์พูลจะส่งกอง หน้าอย่างดานิเอลเซลริดลงมาแทนโรเบโตฟิร์มิโน่ครับที่เกมนี้ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่
Coming onto the pitch.
โอ้เมื่อกี้มีจังหวะไม่พอใจของโนริโต้ด้วยครับถ้าเพื่อนๆดูทันนะครับ เรียกฟาวล์ได้ครับทางด้านโนริโต้แล้วก็ลิเวอร์พูลใช้โอกาสนี้ในการเปลี่ยนตัวไปเลยครับ แฟนๆเดอะคอปนี่มาน้อยแต่ว่าพวกเขาก็ได้เฮมากกว่าเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ครับดูแฟนๆก็ รู้สึกเครียดเลยครับ86นาทีนี้ต้องการ2ประตูครับเป็นเรื่องยากครับในช่วงนี้กับ ฟอร์มของลิเวอร์พูลที่ เห็นในช่วงระหว่างเกมที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวดูผู้ตัดสินเช็คจังหวะนี้ครับว่าเกิดอะไรขึ้นกล้องก็จับมาที่แฟนๆนี้น่าจะมีเหตุการณ์อะไรขึ้นในสนามนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วเช็คความเรียบร้อยจังหวะนี้เควินเดบรอยจะ เปิดไปที่ตรงกลางประตูแล้วโหม่งย้อยมา ทันไหมครับไม่ทันแล้วดาบิซิบา โอ้โหครับแมลิเวอร์พูลวันนี้พวกเขามาดีครับนี่ครับไปจับมือกับซิโมนมิโยเล่ด้วยแต่ด้าน เอาแล้วกับบาเยโร่ขึ้นมาด้วยครับ ปินยี่กับบาเยโร่มาลุ้นมงทำประตูครับ เปิดตรงกลางประตูทุบออกมาได้แล้วกับบาเยโร่ไม่ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดแล้วครับ ไอ้ถ้าสวนกลับมานี่ไม่มีกับบาเยโร่นี่ยุ่งเลยนะครับ ฟาวนิคลัสโอตามินดี้ครับไปชาร์จตอนนั้นซิโมมิโยเล่88นาทีครับลิเวอร์พูลนำอยู่ 2-0 มิโยเล่วันนี้ก็โชว์ฟอร์มได้ดีครับช่วยเซฟจังหวะสำคัญ 2-3 ครั้งในเกมนี้นะครับซิโมมิโยเล่ รอสัญญาณนกหวีดครับก็เล่นสั้นๆครับดึงเวลาแล้วลอฟเล่นย้อนกลับมา เป็น3แต้มล้ำค่าของลิเวอร์พูลครับถ้าทำได้ในเกมนี้มงเลยมาถึงเดบรอย ให้ที่ซาบาเลต้า
Fourth official has indicated there will be a minimum of 4 minutes
ทดเวลา 4 นาทีครับ ยังได้ลุ้นตีไข่แตกสำหรับแมนซิตี้กับกริชี่จ่ายสั้นๆที่โนริโต
added time.
ลิเวอร์พูลนี่ก็มีสถิติที่ดีในการเจอกับทีมใหญ่ๆอยู่แล้วในฤดูกาลนี้นะครับแต่พวกเขามักจะเสียแต้มกับทีมเล็กๆแต่มาจากวันนี้เราซิลบายิงโอ้โหมิโยเล่เสียบอีกแล้วแล้วจังหวะนี้เสียบอาเกโรยังเก็บได้เปิดย้อยมาแล้วซิลบาบอกโอ้โหดูครับมิโยเล่ โอ้เป็นแมตช์ที่สุดยอดของเขาแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยครับจบเกมครับที่อิติฮัดสเตเดียมครับลิเวอร์พูลบุกมาเอาชนะได้2-0ครับ เจอกันครอบก็ทำได้อย่างที่พวกเขาตั้งใจครับถ้าของจริงลิเวอร์พูลทำได้จะขยับขึ้นไปอยู่ที่3แทนแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็จะมีแต้มห่างอยู่2แต้ม โอ้โหครับแค่เกมนี้ก็ไปลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งของจริงนะครับประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่19มีนาคมครับเวลา 23:20 น.ครับทางช่อง PPTV HD 36นะครับเกมนี้ก็มี2ประตูที่เกิดขึ้นครับจุดโทษของฟิลิเป้โกดิโญนาที36แล้วก็ช่วยมาติฟในนาทีที่65นะครับทำให้ลิเวอร์พูลชนะไป2-0ครับ เดี๋ยวเราก็มีไฮไลท์สำคัญให้ได้รับชมนะครับช่วงท้ายเกมอย่างนี้จังหวะทำประตูของทั้ง แมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลครับเกมนี้ใช่ว่าพวกเขาจะไม่มีโอกาสทำประตูแต่ว่าก็ต้องชมครับจังหวะ super save ของ ทางด้านซิโมงมิโยเล่ครับนี่จังหวะขึ้นโขกมาของกุนอาเกโร่ครับ โอ้ทั้ง เจมส์มิลเดอร์แล้วก็มิโยเล่นี่ช่วยกันป้องกันนะครับนี่ครับคือประตูแรกจุดโทษของกูดิโยครับยิงเต็มแรงไงซัดอย่างนี้ก็กับบาเยโร่นี่ก็ได้แต่ยืนดูแล้วครับมันแรงแล้วก็คมนะครับ นี่เป็นประตูแรกครับนาทีที่36จากดิเบโกดินโย แล้วก็จังหวะหลุดมาของเรรอยซานเน่ครับแต่ก็ยิงไปติดเซฟของซิโมงมิโยเล่คือจังหวะนี้ก็มาจากจังหวะที่ล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะครับ แล้วก็มาดูจังหวะยิงของซาดิโอมาเน่ครับซัดมาก็ติดเซฟของกาบาเยโร่คือยิงดีแล้วครับเสาแรกถ้าไม่ปัดนี่เรียบร้อยนี่ครับต้องชมเซฟจังหวะนี้ของกาบาเยโร่ด้วย ยิงดีครับแต่ก็เซฟดีแต่นี่ครับนาทีที่65เป็นประตูที่2จากเชยมาติฟครับมงไปที่เสาแรกครับ ยืนอยู่ตรงนั้นก็ ไม่ทันครับ โอตาเมนดี้ เป็นปาโบซาบาเลต้าครับที่ยืนอยู่มุมตรงนั้นนี่ครับจังหวะนี้ก็เกือบจะ ตีไข่แตกได้แต่ก็ไปติดเซฟของมิโยเล่อีกแล้วครับต้องชมว่าเกมนี้เหนียวมากๆแล้วก็จบเกมนี้ไปครับลิเวอร์พูลเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้2-0ครับเพื่อนๆก็ไปรอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าของจริงจะเป็นอย่างไรนะครับใครที่ถามว่าเกม FIFA 17 นี้โหลดที่ไหนฟรีอย่างไรไม่มีนะครับเพื่อนๆต้องซื้อของแท้ผ่านทางระบบโปรแกรม Origin เท่านั้นนะครับก็อุดหนุนของแท้กันด้วยนะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยแฟนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาครับแล้วก็ทั้งแฟนๆแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยนะครับผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ